บักบวบข้อยเพาะไว้งามแล้วพี่น้อง งามงามงามอีหลีบ่แม่นงามธรรมดาเด้จ้าเบิ่งแหน่ดินดีเนาะ นี่แหละดินดีก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้งามจั่งซี้ล่ะจ้าเบิ่ง เบิ่งต้นดู เพาะวันที่สิบแปดมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าจักมื้อล่ะพี่น้องเจ็ดมื้อบ่ จักหน่อยก็สิลงหลุมตัวบัดนี้เขาก็สิแตก จะแตกยอดอ่อนขึ้นมาทีนี้จะเป็นใบนะคะ ทุกคน เป็นใบ ก็สิเริ่มเท้าเคี้ยตัวบัดจักหน่อย มื้อนี้แหละสิไปขุดหลุมเตรียมพร้อม จะเอาไปลงหลุมปลูกไว้แต่กินเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องซื้อบ่ต้องหาเนาะอยู่บ้านนอกเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เบิ่งแหน่ งามคักบ่จ้าพี่น้องว่าใบบักใหญ่ปลือปลี อันนี้อันนี้ล่มไหมมึง ดินบ่ถมเม็ดเพิ่นเพิ่นโคนเดี๋ยวเฮาไปปลูกเฮาค่อยจัดการดูแลใหม่ งามคักจ้างามคักสะออนมึงเป็นน้ำดินเนาะ นี่แหละดินดีต้นไม้งามเพิ่นว่า วันนี้จะไปเตรียมตัวขุดหลุมปลูก อันนี้จะเป็นบวบเหลี่ยมนะคะ ทุกคนไม่ใช่บวบหอมเนาะไม่ใช่ลูกกลมๆเนาะ มันหาบวบบวบหอมไม่ได้ บวบลูกกลมไม่ได้ ก็เลยต้องเอาบวบเหลี่ยมมาปลูก บวบหยังก็กินเนาะจ้ะปลูกไว้แต่กินเฮา ถ้าเหลือเฮาก็ขายหรือว่าแจกเพื่อนบ้านไป อ่าถ้ามันมีเยอะ เรากินไม่ทันเนาะ ไปเตรียมตัวขุดหลุมกันเลยจ้า จะปลูกบวบกัน